สมัยเนี้ยใครๆก็สามารถเขียนได้ เราก็แค่อยากจะลองเขียนดูว่าเออถ้าเราเขียนในสไตล์ของเราออกไปเนี่ยค่ะ นักอ่านเขาจะชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เราก็ลองเขียนเรื่องใหม่ก็ได้ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อพรนะคะ เป็นผู้แต่งนิยายเรื่องด้วยสองมือค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ไม่ได้บินค่ะ ตกงาน เออไม่ใช่ <laughs> ว่างงานอยู่ค่ะ งานที่ทำมาตลอดไม่มีเกี่ยวกับทางด้านนักเขียนเลยค่ะ แต่ว่าตัวเองอะชอบอ่าน แล้วเวลาเราไปต่างประเทศอะค่ะ ที่แบบต้องไปค้างคือหลายๆคืนเนี้ยค่ะ เราก็ไม่มีอะไรทำใช่ปะคะ เราก็เล่นเน็ตเล่นเน็ตแล้วเราก็เปิดนิยายเนี่ยเว็บ Dek-D อ่านนะคะ เพราะว่าแบบมันมีแบบนิยายเยอะ มีหลากหลายใช่ไหมคะ เราก็เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำ เราก็เลยอ่านนิยาย พออ่านอ่านไปเราแบบเราก็ซึมซับไปเรื่อยๆค่ะ พอมาถึงวันพ่อที่ผ่านมาค่ะ เราก็ดูสารคดีเรื่องนี้ เราก็เลยคิดว่าเออ เราแบบอยากจะเขียนนิยายที่แบบบรรยายเกี่ยวกับประโยชน์ของทฤษฎีเกษตรพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มลงมือเขียนนิยายวันที่ห้าเลย ห้าธันวาที่ผ่านมาค่ะ ปัจจุบันเนี่ยแบบนิยายมันเยอะมาก เพราะว่าทุกคนน่ะสามารถเข้าถึงการเขียนนิยายได้ง่ายกว่าสมัยก่อน คืออย่างสมัยก่อนมันต้องผ่านการพิจารณาของสำนักพิมพ์ต่างๆใช่ไหมคะ แต่สมัยเนี้ยคือไม่ต้องเลย ใครๆก็สามารถเขียนได้ แค่มีแบบโน้ตบุ๊กมือถืออย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่อยากจะลองเขียนดูว่าเออถ้าเราเขียนในสไตล์ของเราออกไปเนี่ยค่ะ นักอ่านเขาจะชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เราก็ลองเขียนเรื่องใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเริ่มเขียนวันที่ห้าใช่ไหมคะ ถึงวันที่เจ็ดเนี่ยสองวันเนี่ยมีอยู่ละเก้าตอน เพราะว่าแบบวันแรกๆเนาะไฟแรง <laughs> ไฟยังมีอยู่ ก็ก็ลงมาเรื่อยๆ ก็เขียนมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็วันละตอนสองตอนเนี้ยค่ะ ก็ลงลงลงไปเรื่อยๆ แล้วก็วันที่สิบสี่อ่ะก็ติด top top สิบละ นักเขียนนะคะ ลงนิยายทุกวันด้วย นักอ่านก็เลยรู้ว่าแบบนักเขียนไม่ทิ้งไปไหนอะค่ะ ก็เลยอ่าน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 ติดตามทุกวัน คือตอนแรกอะค่ะ ไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขายได้ คือคิดว่าต้องแบบเขียนให้จบก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จนแบบมีพี่อะค่ะ พี่ที่ทำงานทาง Dek-D แบบพี่เขาติดต่อมาว่าเราอยากจะลองขายนิยายไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นว่าเออจริงๆก็มีคนติดตามเราเนาะ นักนักอ่านเขาถ้าชอบนิยายเราอะค่ะ เขาก็ต้องอยากที่จะสนับสนุนเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยบอกอ๋อสนใจค่ะพี่ แต่ว่ายังเขียนไม่จบ ทางพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องจบค่ะน้อง <laughs> สามารถขายได้เลย พอรู้ก็เลยก็เลยเริ่มลองขายดูค่ะ คือเปิดขายวันแรก แปด มกราค่ะ ปิดยอดไป สามสิบเอ็ด มกราก็ก็ได้หลายหมื่นบาทอยู่นะคะ เป็นอาชีพเสริมที่ให้รายได้ดีอยู่ในตอนนี้ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนักอ่านทุกคนด้วยนะคะ เราต้องเริ่มต้นวางแผนก่อนอะค่ะว่าเราอยากจะเขียนนิยายยังไงแนวไหนใช่ไหมคะ ตัวละครหลักเรามีอะไรบ้างเงี้ยค่ะ จะสร้างจุดเด่นของนิยายเราเนี่ยตรงไหน เราต้องการที่จะขายอะไร ในเมื่อเขามีคนที่แบบประสบความสำเร็จทางด้านนั้นแล้ว เราก็ต้องหาจุดขายจุดอื่นที่คิดว่านักอ่านอ่านแล้วจะชอบแล้วก็ติดตามของเราว่ามันแตกต่างจากเรื่องอื่นอย่างเงี้ยค่ะ